ส่วนผสมของแกง ป่าผักรวมวันนี้ก็มี หน่อไม้ส้ม นะครับมะเขือ
ใบชะพู
ใบ
ชะพู
ชะพู พร้อมกับ
ชะอม
ชะอม แล้วก็ กะเพรายักษ์นะฮะใบยี่หร่าครับแล้วก็พร้อมลูกชิ้น นะลูกชิ้นปลากายนะครับนี่ฮะลูกชิ้นปลากาย วันนี้เครื่องผสมส่วนผสมมีอยู่ในนี้แล้วลุงนั้นก็จะนำไปแกงเพราะว่ากำลังเคี่ยว น้ำพริกแกงกับน้ำปลาร้าให้รสเข้มข้นก่อนและลุงนันจะนำเครื่องลงไปผสมเลยนะครับไปรับชมกันครับ น้ำเดือด เป็นที่เรียบร้อยครับพริกแกงอะไรเดือดเรียบร้อยลุงนันก็จะนำ หน่อไม้ส้มลงไปใส่ก่อนเลยเนาะ ใส่หน่อไม้ส้มไป
มะเขือด้วยก็ใส่ไปก็
มะเขือหน่อไม้ส้มใส่ไปเลยผักใส่ไปเลยทีเดียวไปเลยจบ
ชูมันก็สวยแล้วแค่นี้ก็สวยแล้ว
มะเขืออ่ะ เด็ดไป ผักใส่ไปเลย มะเขือ ใส่ไป เคี่ยวไปเลย รวมผักไปเลย นะครับตัวนี้ก็ได้ที่แล้วก็จะ ใส่เพื่อเครื่องปรุงไม่มีอะไรมากมายครับ แต่เนี่ยผงอร่อยไปหน่อย ติดตามด้วยผงนัวนี่ ผงอร่อยเข้าไป ชอบอร่อยมากก็ใส่มากอร่อยน้อยใส่น้อยครับ ใส่ลงไปเลยครับแล้วก็มาตักลองชิมดูหน่อยเนาะ มาชิมดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง แกงแบบบ้านๆนะ แกงง่ายๆแกงแบบบ้านๆลองชิมดูหน่อยรสชาติใช้ได้ไหม สุดยอดครับอร่อยจริงๆเอาละครับแล้วก็นำลูกชิ้นปลากายลงไปใส่เลย เนาะ ไม่ยากใส่ไปเลย ลูกชิ้นปลากราย ใส่ลงไป ลูกใหญ่ๆ ใส่ไปเลย ติดตามด้วยผัก ใส่ไปเลย ใส่ไป อร่อยดีเนาะสุดยอด สุดยอดสุดยอดอร่อยมากๆ คนก่อน โอ้ว้าวอร่อยจริงๆ แกงป่าแกงแบบบ้านๆแกงป่าผักรวมมิตร ลูกชิ้นปลากรายว้าวสุดยอดครับเนี่ยอร่อยมากๆเลยครับ แล้วรอให้เดือดสักหน่อยแล้วก็จะตักไปทานกันเลยนะครับ ตักใส่ชาม ทานกันได้เลย เนาะ
น้ำตาล
แกงป่าลูกชิ้นปลากรายผักรวม หน่อไม้ส้มมะเขือ ลูกชิ้น ลูกใหญ่ๆ เนาะเนี่ยลูกชิ้นปลากรายลูกใหญ่ๆเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีเช่นเคยพบกับช่องประสานเผือกงาม วันนี้มีเมนูนะฮะ แกงป่า รวมมิตรผัก ลูกชิ้นปลากรายนะครับ พร้อมกับ ทอดมันปลากรายที่ลุงนันทอดวันนั้นลุงนันทอดไม่หมดก็ ขยักไว้ก็วันนี้มาทอดกินกับแกงป่าเนาะ ก็ขอขอบคุณครับ บรรดา FC นะครับ ที่อยู่ทางต่างประเทศ หรือ เพื่อนบ้าน ฝั่งไทยฝั่งลาวนะฝั่งกัมพูชา นะที่เข้ามารับชมและเข้ามาเป็นกำลังใจให้ลุงนัน นะครับลุงนันก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง ครับนะฮะก็ไม่มีอะไรมากมาย นอกจากขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสำเร็จทุกท่านเลยนะครับ มารับทานกับลุงนันได้เลยนะครับซีขั้นแรกก็เนาะ แกงป่าก่อนเนาะแกงป่า ลูกชิ้นปลากรายเนี่ย กินปลาก่อนเลยเนาะ สุดยอดครับสุดยอดครับอร่อยจริงๆ อร่อยมีที่ติ รสน้ำเหรอ รสชาติจัดจ้านสมรัก อร่อยจริง แกงป่า สุดยอด สุดยอดมาก กินง่ายทำง่ายสไตล์งาน เผ็ด อร่อยจริง อยากกินน้ำหน่อยครับโอ้โหรสจัดจ้านเหลือเกิน แกงป่ารวม ผัก ลูกชิ้นปลากราย โอ้กิน อ่ะสำหรับคลิปนี้ลุงนันขอปิดคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าอย่างไรก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งกดติดตามให้ลุงนันด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆออกสู่สายตาบรรดา FC สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ โชคดีครับ